คุณเอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับคุณนู๋จ๋านี่คุณเอครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับคุณจ๋าครับ
ขออนุญาตพาคุณนู๋จ๋าและ
ค่ะ
Seventh Heaven เนี่ยมาสัมผัสอัญมณีแห่งท้องทะเลภูเก็ตนะครับ
อ๋อยินดีเลยครับพี่ก้องยินดีเลยครับ
ครับ นี่คือไข่มุก
ใช่ นี่ก็คือไข่มุกเซาซีครับ
ครับ
ที่เป็นการเพาะเลี้ยงจากทะเลอันดามันในจังหวัดภูเก็ตเลยครับ
อื
ครับ
ครับผม
ม
อืมไข่มุกคือเวลาที่ผู้หญิงใส่ออกงานเนี่ยจะสวยมากใช่ไหมนู๋จ๋า
ใช่ค่ะ
ใช่
มันดูแบบหรูเรียบแต่แบบมันดูแบบสง่างามมากเลยค่ะ
อ่ามันจะทำให้ผู้ที่สวมใส่เนี่ยดูสง่างาม
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับผม
ความงามของไข่มุกในมุมมองของคุณเอนี่คืออะไรครับ
จริงๆเนี่ยในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับไข่มุกเนี่ยถือว่าเป็นอัญมณีเพียงชิ้นเดียวครับที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตแล้วก็เกิดจากธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความงามของมันเนี่ยมันจะมองมันจะดูเป็นความงามที่เลอค่าดูเป็นอมตะอะครับเพราะว่าธรรมชาติของไข่มุกเนี่ยเวลาเก็บมายังไงเนี่ยพี่ก้องก็จะต้องใช้งานอย่างนั้นเลยมันไม่สามารถ cutting หรือเจียระไนเหมือนเพชรได้ครับ
อ
อ๋อเพืราะเพชรก็ยังต้องเอาไปแต่ง
ม
ใช่นะครับ
ช่วยสอนหน่อยได้ไหมครับว่าไข่มุกที่ว่าสวยกับสวยกว่าเนี่ยที่ใส่แล้วเหมือนว่าเลอค่าอมตะเนี่ยมันเป็นยังไงเขาแบ่งกันยังไงครับ
จริงๆนะครับคุณค่าของไข่มุกเนี่ยจะแบ่งด้วยปัจจัยห้าอย่างครับพี่ก้องคุณอุจาครับก็คือความแวววาว
ครับ
ค่ะ
นะครับรูปทรงขนาดผิวสัมผัสแล้วก็สี
ครับ
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความแวววาวครับมุกที่ดีเนี่ยต้องมีความแวววาวนั่นก็คือในมุกหนึ่งเม็ดนะครับก็ต้องมีสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงหมายถึงมีสีรุ้ง
ค่ะ
ในมุกเม็ดนั้น
คุณเอครับขอดูเป็นตัวอย่างได้ไหมครับเม็ดที่มีแสงสีเสียงครบเนี่ยครับ
ได้ได้ครับพี่ก้องอย่างเม็ดนี้เลยครับเม็ดนี้นะครับเป็นมุกเซาซีนะครับขนาดอยู่ที่ประมาณสิบหกมิล
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ความแวววาวเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือมีประกายสีรุ้งเนี่ยอยู่ในไข่มุกค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
ครับ
นะครับตำหนิค่อนข้างน้อยสีเป็นสีขาวอมชมพูถือว่า
ค่ะ
ครับ
เป็นสีที่ดีที่สุด
อ
นะครับก็ถามว่าเม็ดนี้เนี่ยเข้าปัจจัยทั้งห้าอย่างไหมครับ
ื ม
ครับ คุณนู๋จ๋าชอบไหมครับเม็ดนี้
เม็ด ชอบค่ะมันไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมากค่ะกำลังดี
ครับ
เม็ดนี้มีอายุประมาณเท่าไหร่คะ
เม็ดนี้นะครับถ้าเป็นมุกเซาซีโดยปกติแล้วใช้ระยะเวลาการเลี้ยงสองปีครับคุณจ๋า
สองปีได้ขนาดนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ ราคาของมันเม็ดนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
เม็ดนี้อยู่ที่เอ่อสามแสนห้าหมื่นบาท
สามแสนห้าหมื่น
สามแสนห้าหมื่น
ใช่
บาท
บาท
ใช่ครับใช่
อ๋อถือว่าเป็นมุกคุณภาพสวยงาม
เป็นมุกคุณใช่ครับถือว่าเป็นเกรด A เลย
อืมสวยมากเลยค่ะ
โอ้งี้ถ้าสมมติว่าเอามาร้อยต่อเป็นยาวๆแบบเป็นสร้อยคอเม็ดละสามแสนห้านี่
ก็เส้นหนึ่งก็น่าจะตกประมาณล้านกว่าบาทเกือบสองล้านละครับ
อืมถือว่า
อืม
อืม
เป็นอัญมณีล้ำค่า
ใช่
จากทะเลภูเก็ตจริงๆนะครับ คุณเอครับ สามเส้นนี้น่าจะเหมาะกับคุณผู้ชม Seven Heaven ของเราจริงๆครับ
สามเส้นนี้เนี่ยถือว่าเป็นสามเส้นที่ดีที่สุดในร้านณขณะนี้นะครับก็คือ เอ่อปัจจัยทั้งห้าอย่างเนี่ยแต่ละเส้นเนี่ยเข้าเข้าเกณฑ์ระดับเกรดหนึ่งเกรด A เนี่ยหมดทุกอย่างเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
เส้นนี้เป็นไงบ้างครับ
อย่างเส้นนี้เนี่ยไซส์ที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็แต่ละเม็ดเนี่ยมีไซส์ที่ค่อนข้างจะสม่ำเสมอ
อือฮึ
สีก็คือออกสีขาว silver ขาวเงิน
อืม ค่ะ
อืม
นะครับแต่เส้นนี้เนี่ยเส้นนี้เนี่ยตำหนิแทบจะไม่มีเลยในแต่ละเม็ด นะครับแล้วก็สีออกทองเหลือบ เหลือบออกเหลือง
ครับ
นะครับแล้วก็สีสม่ำเสมอกันทุกเม็ดแต่อย่างเส้นนี้เนี่ยความแวววาวของแต่ละเม็ดเนี่ยเท่ากันหมดเลย
อือฮึ
นะครับแล้วก็ด้วยไซส์ที่ใหญ่ตำหนิที่น้อยด้วย
ครับ
อืม
นะครับ
อ๋อ
แล้วทางฝั่งด้านนี้ล่ะคะ
ฝั่งด้านนี้นะครับจะเป็นมุกที่ มีตัวเรือนเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ในสามชิ้นนี้แต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีประวัติศาสตร์
ครับ
ของเขา
ยังไงคะ
นะครับอย่างชิ้นล่าสุดชิ้นนี้เนี่ย เราเรียกว่า Collection The Nest นะครับชิ้นนี้เนี่ยแกะแบบมาจากสนามกีฬารังนกของปักกิ่ง นะครับ
อืม
อ๋อ
โดยใช้เส้นสายของสนามกีฬาที่เขามี มีอยู่เนี่ยมาแกะลายออกมาแล้วก็ผสมผสานกับไข่มุกสีขาวและสีด
ค่ะ
ครับ
ำส่วนอันนี้นะครับก็คือใบบัว
ค่ะ
นะครับ ล่าสุดเนี่ยผมผลิตให้กับกองประกวด Miss Thailand World นะครับให้กับน้องจูลี่ Miss Thailand World คนล่าสุดเนี่ยนำไปประมูลที่ลอนดอน นะครับที่อังกฤษ
ค่ะ
นะครับโดยใช้มุกซีกมาเบ้เนี่ยผสมผสานกับตัวเรือนเงิน
อืม
นะครับแล้วก็สร้างจุดเด่นให้เขา
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนอันสุดท้ายนะครับด้านนี้เนี่ยเราเรียกว่า The Magnificent of Mushroom นั่นก็คือความสง่างามของดอกเห็ด คุณจะจ๋าดูนะครับแต่ละแต่รูปทรงของเขาเนี่ยจะคล้ายๆเห็ดที่เริ่มจะเจริญเติบโตตั้งแต่ดอกตูมจนถึงตัวบานดอกบานเต็มที่
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ใส่ลายไทยเข้าไปผสมให้มันมี texture ที่ ความโดดเด่นของมันออกมา คือลูกค้าเนี่ยสามารถดีไซน์แบบเองได้เลยเพราะที่นี่เนี่ยเราถือว่าเป็นต้นน้ำในการผลิตไข่มุกเรามีขั้นตอนการผลิตอย่างครบวงจรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบไข่มุกเองการออกแบบการขึ้นตัวเรือน <laughs>